สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับรายการเสียงชุมชนคนไทยบ้านตามสไตล์พญาณรงค์เว้าบ่จงครับ มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้กะวันที่ยี่สิบ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับอืมเว้าอยู่ห้องทง ห้องทรงเคลื่อนที่มิตซูบิชิไททันครับพี่น้อง เอ่อกำลังสิออกพุ่นละไปทางอำเภอชุมแพ อำเภอภูเขียวครับอืมไปธุระปะปังจักหน่อยครับ กะเมื่อนี้หัวข้อที่ว่าไว้นะครับมาก่อนเวลาในจักหน่อยก็คือก่อนสามโมงเช้าเก้านาฬิกาครับ สามโมงเช้าเก้านาฬิกาปกติก็เป็นเวลาพูดจากันตามอัธยาศัย แต่ว่าอย่าเอาแน่เอานอนได้เอาเอาแน่เอานอนกับผู้ขาบ่ได้ดอกเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับภารกิจ กับกิจกรรมกิจวัตรที่จะต้องเฮ็ดต้องทำนะครับมันก็เลยเอาตามความสะดวกของผู้จัดซะ แต่ว่าก็สิพยายามนะครับให้มันตรงเวลานะครับเพื่อว่ามี เอฟ ซี บางคนเพิ่นถาฟังว่าซั่นเถาะ ผมเองก็ เห็นข่าวเห็นข่าวเรื่องเล่าอีหยังต่างๆที่มันเกิดขึ้นในบ้านในเมืองเฮาเนี่ยครับพี่น้องผมเองก็มักเฟซอยู่ประจำว่า ความปลอดภัยในทรัพย์สินของพี่น้องบ้านเฮาคนทั่วไปเนี่ย บ่แม่นระวังแต่โจรผู้ร้ายอ้ายขโมยอย่างเดียวครับแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของรัฐซัวๆบางคนเฮาก็ต้องระวังคือกัน เพราะว่าคนเนี่ยมันไว้ใจบ่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งแห่งหนมันก็ไว้ใจบ่ได้ครับ ต่างคนก็ต่างเอาตัวรอดของเจ้าของ จังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมครับ เด็กน้อยหนุ่มสองคน อ้ายกับน้อง ไปนอนอยู่หน้าท่ากรีดยาง ผู้น้องก็ไปส่งเขาอ้าย พอดีทหารอยู่ในเขตนั้นก็ไปจับตัวออกมาซะ นะครับออกมาซ่อมออกมาทรมาน ผู้อ้ายตายผู้น้องสลบ นะครับฟื้นสาหัส อาอาการสาหัสมาฟื้นที่โรงพยาบาล พ่อแม่ก็ไปแจ้งความกับตำรวจ ทหารก็ออกมารับผิดชอบอยู่ดอก มันก็บ่งบอกถึงว่าความละหลวมล้มเหลว ในระบบการปกครองของเจ้าหน้าที่รัฐเอง ซึ่งปล่อยให้ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่หรือผู้ใต้บังคับบัญชาของเจ้าของออกมาทำลายอันตรายกับประชาชน บ่ว่าเหตุ เกิดขึ้นที่โคราชจาขัง นะครับก็เป็นคนของกองทัพ เหตุเกิดที่ธาตุพนมนะครับสิบเอ็ดคน นะครับเจ้าหน้าที่ทหารชุดไล่พรางเขายอมรับแล้วว่าเป็นทหารครับ
มา
ก็
คนสมัยเก่ากินง่ายไปเนาะ
มา ยอมรับสภาพแล้ว นะครับมาเยียวยาแล้ว มาหาวิธีทางแก้ไขแล้ว ฉะนั้นน่ะผู้ที่มี อำนาจ ผู้ที่ถือกฎหมายผู้ที่ถือปืนตัวนี้ควรระมัดระวังอย่างยิ่งเป็นอันตราย ถ้าบ่มีวินัยบ่สมควรที่สิเข้าไปครับ ฉะนั้นเขาบ่รณรงค์ให้มีการปฏิรูประบบราชการดอก เพราะว่ามันอันตรายสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เจ้าหน้าที่ของรัฐอาจสิใหญ่ แต่ว่าสมัยนี้ประชาชน เขาฮู้เขาเห็นนะครับเขารู้ทัน นะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐก็เลยต้องตกเป็นผู้ต้องหาไปแทนที่จะเป็นผู้รักษากฎหมายกลับกลายเป็นโจรเป็นนักโทษไป ก็ย้อนความย่ามใจไร้ระเบียบวินัยของผู้ใต้บังคับบัญชาหรือความล้มเหลวของผู้บังคับบัญชาบ่สามารถควบคุมกำกับให้คนของเจ้าของอยู่ในระเบียบวินัยไหน ผู้ถือปืนถือกฎหมายบ่ว่าตำรวจทหารครับมันเป็นอันตรายต่อประชาชนทั้งสิ้นคนพวกนี้ต้องมีวินัยครับ ถ้าปล่อยเหตุการณ์จังซี่มันเกิดขึ้นอยู่ต่อเนื่องตลอดเวลา บ่ว่าแต่เขาออกมาอาละวาดกับประชาชนแม้กระทั่งระวังพวกเดียวกันกันสิสังหารกันฆ่ากันก็ได้ ฉะนั้นผมเป็นไทบ้านธรรมดานะครับก็เลยออกมาสะท้อนปัญหาซะ นะครับบางครั้งบางคราวเฮากะอย่าไว้เนื้อเชื่อใจอย่าว่างอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนครับ มันสิมียศถาบรรดาศักดิ์หลายขนาดใดก็สร้างหัวมันครับเฮาก็ต้องระมัดระวัง นะครับพี่น้องก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องของกฎหมายพื้นฐานเรื่องสิทธิของเจ้าของให้มากที่สุดครับ ฉะนั้นมันก็จะมีคนประเภทนี้ข้าราชการชั่วๆประเภทนี้ นะครับคอยมา อ่าข่มเหงรังแก รีดไถพี่น้องประชาชนเป็นประจำนะครับเฮาทำมาหากินก็ยากพอแห้งแล้วเจอเพศภัย นะครับ ภัยแล้งน้ำท่วมหรือ วาตภัยเพศภัยอหย่างต่างๆเนี่ยครับที่มันเกิดขึ้นในบ้านในเมืองเฮาเนี่ยครับหลายครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เพศภัยเศรษฐกิจเพศภัยโควิด นะครับเพศให้เฮาเนี่ยก็อยู่ยากคือกัน ผมว่าในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยเฮาเนี่ยครับ ระบบราชการระบบการปกครองต่างๆผมถือว่าไร้คุณภาพครับ ประกอบกันกับถ้าประชาชนบ่มีวินัยเข้าไปอีกยิ่งตกไกลครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับผลกระทบจากโควิดนี่ พี่น้องทุกคนได้รับความเดือดร้อนเบิดครับ อเนจอนาถใจสมเพชเวทนาครับ คนไทยเฮามาถึงจุดนี้ได้จังได แย่งอาหารกันกิน นะครับ มีแต่สัตว์สิงสาราสัตว์หมูหมากาไก่ที่แย่งอาหารกันกินจิกกันตีกัน ฆ่ากัน แต่ว่าคนไทยเนี่ยครับโอ้แต่ว่าคนเนี่ยครับ มันบ่แตกต่างจากกับสัตว์แล้วครับพี่น้อง ฉะนั้นน่ะ อัตตหิอัตตโนนาโถผมว่าพี่น้องประชาชนต้องลุกออกมาซอยกันล่ะครับระมัดระวังแล่นหาผู้รู้ คนเข้าข้างเฮาก็ยังมีอยู่เออยังมีอยู่ครับพี่น้อง นะครับ จังผมเนี่ยผมประกาศเมื่อบ้านบอกว่าจังได้ผมก็อยู่ข้างไทบ้านผมก็อยู่ข้างพี่น้องประชาชน ส่วนเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ถือว่าเป็นลูกจ้างประชาชนเอาไว้ดำรับสอง แต่ว่าความถูกต้องความเห็นใจ นะครับ ก็ต้องประชาชนก่อน เพราะว่าประชาชนคือนายจ้างของพวก ข้าราชการทั้งหลาย หรือจะเป็นนักการเมืองก็สร้าง ถ้าประชาชนเข้มแข็งมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดอีหยังเฮาได้ดอกครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนคนไทยยังบ่ทันได้เข้มแข็งพอ รู้ก็ทั้งรู้อยู่แต่ว่าก็ยังมีความกลัวอยู่ กล้ากล้ากลัวกลัวอยู่แต่ว่าทุกคนซอยกันลุกขึ้นยืนครับ บ่ยอมก้มหัวให้มันผู้ที่เอาอำนาจเถื่อนมาข่มเหงรังแกเฮาตายเป็นตายคือมดแดงนะครับ ประเทศไทยก็สิดีขึ้นลูกหลาน ที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นของเฮาก็สิมีคุณภาพที่ดีขึ้น ฉะนั้นผมก็เลยมาเว้ามาจาในรายการเสียงชุมชนคนไทยบ้าน บางครั้งบางคราวก็อาจสิ ไร้สาระแน่บ่ไร้สาระแน่ก็แล้วแต่พี่น้องคนฟังครับ แต่จุดประสงค์เป้าหมายความตั้งใจของผมก็คือ อยากให้พี่น้องคนไทยบ้านเฮา ที่เป็นรากเหง้าของผมนะครับได้ตื่นขึ้นมานะครับรู้สิทธิ์รู้เสียงของเจ้าของอย่าให้ผู้ใดมาหลอกมาตั๋วมาต้มเอากันง่ายๆเชื่อกันครับ เป็นหยังผมจังเข้าข้างไทบ้านอยู่ตลอดเวลาเหตุการณ์หยังที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าไทบ้านอยู่กับผมตั้งแต่เกิดจนตายบางคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องผม นะครับย่างกินย่างท่านก็ได้ซอยเหลือเกื้อกูลกัน นะครับผิดกันก็บ่โดนเฮาก็มาถือกันคือเก่าส่วนเจ้าหน้าที่ของรัฐถ้าเฮาบ่ไปเกี่ยวข้องกับมันมันก็บ่มาเกี่ยวข้องกับเฮาดอก ผมเว้าอยู่เสมอว่า ตราบใดนะครับที่ประชาชน เฮาทำอีหยังกฎหมายบ่ห้ามเฮาก็เฮ็ดได้ แต่ข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐถ้าเขาบ่กำหนดกฎหมาย ให้เฮ็ดให้ทำให้ปฏิบัติเขาก็บ่เฮ็ดเขาก็เฮ็ดบ่ได้ นะครับฉะนั้น รายการเสียงชุมชนคนไทยบ้านนะครับเป็นเสียงนกเสียงกา เสียงขี้เกียมกิ่งกาเสียงกับแก่เสียงหนูเสียงหมาเสียงแมวหยังก็แล้วแต่ ก็ถือว่ายังขี้ไล่ก็ซอย ฮ้องกิ๊ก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 ให้พี่น้องคนบ้านเฮาได้เข้าใจครับ ฉะนั้นผมก็เลยกล้าประกาศแต่ว่าถ้าพี่น้องของเฮา นะครับโดนเจ้าหน้าที่ของรัฐรังแกเอารัดเอาเปรียบ นะครับบ่เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายที่กำหนด นะครับผมยินดีนะครับมีฝ่ายกฎหมาย นะครับที่สิซอยเหลือพี่น้องประชาชน คนเฮาได้ นะครับฉะนั้นก็ ให้อยากให้พี่น้องฟังรายการเกี่ยวกับประชาชนหลายๆครับบ่ว่ารายการของท่านเกรียงไกรไทยอ่อนบ่ว่ารายการของท่านทนายเดชาบ่ว่ารายการของท่านมาร์คพีทบูรายการของท่านอัจฉริยะ นักต่อสู้เหล่านี้เป็นบุคลากรที่สำคัญของชาติเลยครับเป็นตัวแทนประชาชนเลย รู้เรื่องทั้งกฎหมายรู้เรื่องในการต่อสู้ เพราะเฮามีความรู้ความรู้เท่านั้นครับสิเฮ็ดให้เฮาอยู่รอด นะครับที่บ่ให้คนอื่นมาสามารถรังแกเฮาได้ เฮาเฮ็ดหยังทำหยังก็สิ แต่ว่าเฮาก็อย่าไปกระทำผิดกฎหมายครับ อย่ากระทำผิดกฎหมายแต่ว่าถ้า มันเหตุสุดวิสัยนะครับ หรือมีคนอื่นมายัดเยียดให้เฮาเป็นผู้ผิด นั่นแหละครับ เฮาลุกขึ้นมานะครับต่อสู้เรียกร้อง ตาบอดก็ยังมีคนจูงครับเป็นใบ้ก็ยังมีคนแปล นะครับมีล่ามภาษามือ ฉะนั้นท่าน สมบูรณ์เบิดทุกอย่างครับหูตาก็ก็ได้เห็นได้ยินปากก็เว้าได้ ต้องใส่ความสามารถของเจ้าของนะครับใส่สิ่งหมู่นี้ที่เจ้าของมีในชีวิตเนี่ยปกป้องสิทธิของเจ้าของ นะครับ ก็ผมก็บ่อยากวิพากษ์วิจารณ์นี่ยังไปหลายดอกเรื่องข่าวของการบ้านการเมืองนะครับมันก็เห็นเป็นไปอยู่ นะครับว่าผู้ใดเป็นจังใดมาจังใด แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คืออยากเว้าในเรื่องของไทบ้านนะครับว่าเฮาเนี่ย ควรที่เรียนรู้ในเรื่องสิทธิ ของเจ้าของว่ามีอีหยังแน่นะครับ มันถึงสามารถป้องกัน เพราะว่าซุมื้อนี้ผมบอกเลยว่าเพศภัยมันบ่มีแต่โจรผู้ร้ายอ้ายขโมยแต่เพียงอย่างเดียว แต่ข้าราชการซัวๆเจ้าหน้าที่ของรัฐซัวๆก็ยังมีเยอะแยะที่เฮาจะต้องพบปะกันอยู่ตลอด ก็เลยขอฝากไว้ครับ รายการเสียงชุมชนคนไทบ้านตามสไตล์พ่อใหญ่ณรงค์เว้าบ่จงเว้าบ่โดนละครับขอเว้าส่ำนี้ นะครับเอออีกอันนึงเดี๋ยวลืมไปเลย อ่ามี เอฟ ซี นะครับแจ้งผมมาว่า อ่าเรื่องของค่าไฟเนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญเนี่ย เป็นอย่างมันมาคิดแพงแท้รัฐบาลบอกให้กักตัวอยู่บ้าน อยู่บ้านมันก็ต้องใส่น้ำใส่ไฟแล้วเนาะนะครับมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นล่ะแทนที่สิลดหย่อนผ่อนผันให้เฮาเนี่ย แต่ว่าเขาว่าเขาลดอยู่ลดให้ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ มันนิดเดียวเลยครับ แต่ว่าการใส่ไฟการคิดค่าไฟของการไฟฟ้าเนี่ย ก็ยังจงง่อยงงสงสัยอยู่เพราะว่ามันบ่คิดค่าคงที่ มันคิดขึ้นไปเรื่อยๆตาม จำนวนหน่วยของเฮาใส่ นะครับใส่หลายกับหน่วยค่าหน่วยก็แพงครับซึ่งเขาให้ข้อมูลของผมมาเป็นจังซี่ แต่ว่าบ่ขอยืนยันว่าถูกต้อง หรือส่ำใดเด้อแต่เพียงแต่ได้ฮู้ฮู้แล้วก็เอามาเว้าสู่กันฟัง ถ้าสมมติว่าเฮาใส่ค่าไฟเนี่ยร้อยหน่วยเนี่ย เขาสิคิดหน่วยละสามบาทห้าสิบสองสตางค์ นะครับ ถ้าใส่ร้อยหน่วยก็คูณไป นะครับเอาสามบาทสาม สามบาทห้าสิบสองสตางค์คูณไปเป็นจักบาท นะครับถ้าสองร้อยหน่วยเขาคิดขึ้นอีกคิดแพงขึ้นมาอีกเด้ เป็นหน่วยละเจ็ดบาทหกสิบสามสตางค์ อ่า แต่ว่าถ้าสมมติว่า สองร้อยห้าสิบหน่วยก็แพงขึ้นมาอีกครับ เก้าบาท แปดสิบสองสตางค์ อืม เอาไล่ทบทวนใหม่ นะครับร้อยหน่วย เขาคิดหน่วยละสามบาทห้าสิบสองสตางค์ ถ้าร้อยห้าสิบหน่วยเขาคิดละหน่วยละห้าบาทสี่สิบห้าสตางค์ ถ้าสองร้อยหน่วย ไฟฟ้าเขาคิดหน่วยละเจ็ดบาทหกสิบสามสตางค์ นะถ้าสองร้อยห้าสิบหน่วยเขาคิดแพงขึ้นมาอีก เก้าบาทแปดสิบสองสตางค์ถ้าบ่สามร้อยถ้าสมมติว่าสามร้อยหน่วยมันก็สิบ่เป็นหน่วยละสิบบาทเด้ยิ่งใส่หลายยิ่งค่าหน่วยยิ่งแพงขึ้นผมเองว่าอ่ะ เอ้ามันคือเป็นจังซี่ผมก็งงคือกันแต่ว่าบ่ยืนยันเด้อครับว่าข้อมูลนี่ถูกต้อง แต่ว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้น นะครับบ่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีของการไฟฟ้าแต่ระบบที่เขาประชาชนที่ เอฟ ซี ส่งมาให้ผมเป็นจังซี่นะครับ อันนี้ก็เลยก็เลยเว้าสู่กันฟังครับ เอา เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะอืม พี่น้องกะบอกกันเด้อเรียนรู้เรื่องของ สิทธิหน้าที่ของเจ้าของหลายๆ นะครับเดี๋ยวเวลามีเหตุเพศภัยอีหยังมาเฮาก็สิใส่ความรู้ตัวนี้ ซอยป้องกันตัวเจ้าของได้ นะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม สวัสดีครับ